จะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปถ้าคุณไม่ตัดสินใจจำคำนี้ไว้ การตัดสินใจคือจุดเริ่มต้นของทั้งหมด ถ้าคุณจินตนาการแล้วคุณไม่ตัดสินใจ ภาพในจินตนาการนั้นจะเป็นเพียงแค่ฝันกลางวัน ไม่มีผลอะไรเลย แต่ภาพในจินตนาการจะสำคัญและเป็นรูปเป็นร่างและเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณตัดสินใจ เวลาที่คุณตัดสินใจอ่ะมันจะมีพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานแฝงอยู่ในตัวเอง มันเหมือนกับการที่คุณตกลงไปในทะเล แล้วคุณต้องการที่จะขึ้นมาหายใจ การตัดสินใจว่าโอเค ฉันไม่ไหลลงใต้ท้องทะเลแล้ว ฉันจะขึ้นมาหายใจ จังหวะนั้นน่ะมันคือการใช้แรงฮึดหรือใช้พลังแฝงในตัวของคุณเองที่คุณไม่รู้ว่าคุณมีแต่มันมีพอตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะไม่ไหลและตกลงไปใต้ก้นทะเล พลังงานที่มันเป็นแรงฮึดอ่ะมันจะฮึดให้คุณถีบตัวขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อหายใจ จังหวะเนี้ยจีน่าตัดสินใจมาแล้วในอีบุ๊กจีน่าชีวิตเก่าไม่เอาแล้ว คือไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกับชีวิตที่ถูกทิ้ง ไม่ไหวแล้วกับชีวิตที่ต้องเลี้ยงดูแม่ที่มีอาการป่วยทางประสาทแล้วไหลไปตามชะตาชีวิตของตัวเอง ทุกข์ทมทุกข์ทรมานใจเครียด ไม่ไหวแล้ว แล้วจีน่าก็ฮึดขึ้นมาด้วยการตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วไอ้ชีวิตที่อยู่กับความทุกข์แบบนี้ไม่เอาแล้ว โดยไม่สนใจภาวะข้างนอกด้วยนะ ยังเลี้ยงแม่อยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ยังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนเดิมนะ แต่ไม่เอาความรู้สึกทุกข์นั้นแล้วอะจะไม่กอดความทุกข์นั้นไว้แล้ว นั่นแหละคือการตัดสินใจเฮือกสุดท้าย พอจีน่าตัดสินใจปุ๊บทุกอย่างเปิดโล่งหมดเลยเล่าเอาไว้ในอีบุ๊กจีน่าชีวิตเก่าไม่เอาแล้ว เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คน คุณต้องเริ่มจากการตัดสินใจ